อ๋อครับผมก็กราบสวัสดีครับผมอยู่กับนายเท่กุดาวเนื่อมไทย Channel ครับผม ช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรนะครับพี่น้อง ครับวันนี้ก็วันที่18มกราคมนะครับพี่น้อง ก็ คือเก่าครับ มาอยู่กับทำกลางให้ไหวครับพี่น้อง เดี๋ยวเอามาให้ส้มเบิ่งจักหน่อยครับเป็นอ้อยตอหนึ่งครับตัวนี้ พี่กายตัดอ้อยยอดไปแล้ว หนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็เป็นอ้อยระยะห่างก็รู้สึกว่าจะห่างมากนะครับคนปลูกก็ เหมือนจะเหนื่อยครับเหนื่อย ปลูกไม่ไหม้กะที่ครับฟังพี่ครับเริ่มฟังพี่มา มาเที่ยวนี่เริ่มห่างออกห่างออก อ๋อนี่แห้งห่างแห้งครับท่าน โอ้ยวันนี้เราเมื่อย มากับเมียสองคน มาปลูกอ้อย อันเจ้าของให้คืนอ้อยซอยครับ ป้อนอ้อยซอยเพื่อสิเลี้ยวเอาจนว่าครับ ผู้เฒ่าเฮ็ดเวียกเราเฮ็ดมาหลายโพดมันเมื่อย นี่ครับ มาชมคุณภาพเครื่องปั่นเราสักหน่อยนะครับ เครื่องแบบนี้ตอบโจทย์ดีไหมสำหรับคนที่ กำลังอยากประยุกต์ใช้งานนะครับผม ลักษณะ ความร่องก็ประมาณนี้ครับ อันนี้แกทำเตี้ยเกินไปครับ ต่อกันอีกจัก50 เซนพอดี แต่ว่าซ้ำนี้ก็ได้ครับพอดีคือกัน คุณภาพการตีนะครับก็ประมาณนี้อันนี้เป็นผมใส่เอ็นมาใหม่ครับเมื่อเช้า เอ็นเต็มครับตัวนี้ มันก็จะสะอาดหน่อย มันก็ดีกว่าคนสางกับ คนสางมันสิยังเป็นเส้นแต่ว่าตัวนี้มันสีมน กว่ากัน ปูฟอร์ดก็ตามหลังมาครับมาแล้ว ก็จะตัดบนครับพี่น้อง ตัดเข้ามาอืดกลับไปครับไปสุดฟังผลก็เริ่มฟังนี่ขึ้นมาครับ วนออกเลยครับพี่น้องวนออกวนออก อ่ะเดี๋ยวพอท่านเพิ่นครับ ผมซึกว่าสีจวดเจอปูฟอร์ด ทำไมอ้อยมันไม่สวย ก็หญ้าไว้ครับพี่น้องหญ้าไว้เอาบุอยู่ หญ้าไว้ทั้งนั้นนะครับ ก็ข้อดีครับนี่มันจะปั่นพวกหญ้าออกด้านข้างนะครับก็จะเหลือแต่ โคนอ้อย มาเบิ่งตัวที่บ้อนได้ปั่นครับสิประมาณนี้ครับ มีแต่หญ้าไว้ทั้งนั้นนะครับเนี่ย เลยว่าเขาเลยครับเพียงเอวหญ้าไว้บัวเตี่ยเด้ เมื่อในกล่องมันอาจจะเตี่ย ครับมันก็สีหกก็คือจังซี่ครับ จากพื้นขึ้นไป เอามาแล้วครับ ไปแล้ววันนี้เดี๋ยวท่านครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วบุบบับบุบบับมาแล้ววันนี้เอา วันพายุทอร์นาโด ไปครับ ลุยกันต่อยาวๆครับปีนี้แปลงที่2นะครับ เช็คอินอยู่บัตรพ่อครับพี่น้อง เดี๋ยวตัดมาช็อตหนาครับพี่น้อง ขอตัวครับรถก่อนครับ เอาเดี๋ยวลบก่อนครับ เพื่อนแม่นเนาะสิปันไปมันสิบูวิดกันครับ ตัดออกอีกจักหล่องหนึ่งมันจังสิสวนกันได้พี่น้อง หญ้าไว้เยอะครับไม่สวยอ้อยไม่ขึ้นไม่ได้ครับ หมองได้บ่มีหญ้าก็ขึ้นอยู่ เนี่ยครับเครื่องตัดอ้อย อันนี้10 ปลา11ไร่ครับวันหนึ่งเสร็จครับไม่อยู่ บ่เหลือ เดี๋ยว เอาไปเฮาไป ครับพี่น้อง บอกกันมือใหม่แล้วครับ ตัดอ้อยก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งเลยพี่น้อง เพราะว่า ไปมื้อวานนะเอ็นเบิดครับมา เอ็นตีไปพี่น้องมันเบิดสั่งมามันบ่ฮอดครับ ตัดมือเดียวครับมือหนึ่งก็ได้ซ้ำนี่ครับเหลือบ่หลายรอง เหลืออยู่ประมาณ ข้างละ4ข้างละ4แถวก็เบิดแล้วครับแล้ว อ้อยบ่งามพี่น้องเอ้ย หญ้าหวายกินมัน อันนี้ตีไปบ่สะอาดปานใดครับได้เซาเอ็นเบิดครับ สั่งเอ็นมาแต่ว่าผมก็มาขึ้นครับมื้อนี้ ขึ้นก็กำลังสิไปส่งครับกำลังแล้วพี่น้อง เจ้าล็อก ให้มาตัดหางออกครับอยากบ่เห็นไฟเลี้ยว จงหางเต่าอย่างดีเลย โอ้ หางเต่า <laughs> เอาไปแบบนี้นะครับเห็นอยู่ไฟเลี้ยว ครับไฟเลี้ยวเห็นอยู่ ข้างนี้ก็แต่งจักหน่อยก่อนบ่ค่อยเห็นปานใด ประมาณนี้แหละครับ ในรถก็บ่หลายตันครับพี่น้องเดี๋ยว รถถีบมันยัดบ่ได้ครับ ประมาณ13 ตัน ประมาณนี้แล้วครับพี่น้อง ทางกลางบ่มีอ้อยเด้อ เพราะมันเป็นของสลิงครับ มาเบิ่งทางกลางครับคนจุกวกอยู่ ครับบ่มีอ้อย ช่วงกลางบ่มีอ้อยครับคนเลย คนเขาไปอยู่ได้ครับ ใส่เป็นอ้อยสั้นครับอ้อยสั้นสอง สลิงสองเส้น สองตอนครับอ้อยสั้น ช่วงละ3 ตับครับ1 2 3ก็1 2 3ยัดไปครับ อ่ะประมาณนี้ครับพี่น้องมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ อ่ะพอกันไหมครับผม ทีมงานครับพูดครับกำลังขึ้นมาแยกย้ายกัน เก็บอ้อย ดึงหนวด พอกันไหมยิมนาครับ มื้อนี้ก็อยู่บ้าน ป่าพอกครับ กับบ้านป่าพอก ให้ก็อยู่ตรงข้ามกับบ้านป่าพอกนะพี่น้อง เส้นทางดำเนี่ยก็เป็นเส้น หลัก อำเภอนาจะรวยเดชอุดมครับทางนี้ก็จะเป็นนาจะรวย ไปทางนี้ก็จะเป็นเดชอุดมครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับผม ไปส่งอ้อยก่อนพี่น้องมาหนึ่ง เจอกันคลิปหน้าครับ